เดี๋ยวไปดูฝีมือการชงของแม่ค้า
ค่ะ
เก้า ปีกันว่าเป็นยังไงค่ะ อันนี้เมนูชาเย็น
อ่าชาเย็นค่ะ
อ่า ขายจริง เก้า ปีกับสอน สิบเอ็ด ปี
<chuckles>
สู้คนชงขายจริงไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าคนสอนเรายังห่างกว่าเนาะ ไอ้คนแบบนี้เหมือนเห็นที่ไหน มีอยู่ มี มีคนคนแบบควงช้อนแบบสไตล์เนี้ย
ค่ะ
ว้าว ตอนนี้ยอดขายของน้องฝนอยู่ที่ประมาณวันละกี่ถุงอะคะต่อวัน
เอ่อร้อยขึ้นค่ะ
ร้อยอัพ
ใช
โอ้หน้าฝนอย่างนี้ยังร้อยอัพได้อยู่
่ <chuckles>
พี่เห็นสั่งของไปล่าสุดเกือบหมื่นสี่
<chuckles>